เป็นเรื่องที่เฟิร์นอยากจะมาบอกทุกคนมากที่เราอะรู้เรื่องนี้ช้าไป เจอกับตัวเองเลยเพราะว่าเพิ่งจบมาได้ประมาณสามปีถ้าจำไม่ผิดนะก็บางคนก็อาจจะแบบได้ทำงานที่ตัวเองรักตัวเองชอบอันนี้ไม่ว่าเนาะอันนี้ก็ทำต่อไปค่ะแต่ว่าถ้าใครที่แบบทำแล้วมันไม่ใช่มันฝืนจังเลยเมื่อไหร่เราจะเลิกทำงานแล้วก็มีชีวิตเป็นของตัวเองว่าไหมความใฝ่ฝันเลยทุกคนเฟิร์นเชื่อว่าอยากจะทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบจริงๆโดยที่ไม่อยากเอาเรื่องเงินมาเกี่ยวเนาะก็มีแค่สามเรื่องที่เฟิร์นเอามาฝากก็คือเรื่องแรกเวลาที่เราทำงานหรือว่าได้รับรายได้มาแต่ละเดือนเนี่ยคุณควรเก็บก่อนแล้วค่อยใช้ค่ะอันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยก็คือไม่มีเงินเก็บเลยโหอยู่ในกรุงเทพอะไรก็ล่อตาล่อใจไปหมดเลยเนาะอันนี้ก็อยากกินอันนั้นก็อยากไปรายรับรายจ่ายอะไรเราก็บันทึกแต่ว่าเราก็บันทึกไปจ่ายไปใช้ไปผลสุดท้ายเป็นยังไงคะมันก็ใช้เงินชนเดือนอย่างเงี้ยแหละค่ะดังนั้นง่ายที่สุดเลยก็คือเราควรจะมาวางแผนก่อนว่าเดือนนี้ได้มาจะเก็บเท่าไหร่สมมุติว่าได้หมื่นห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นห้าก็พันห้าเนาะเก็บเล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่เก็บเลยค่ะที่เหลือค่อยใช้อย่างเงี้ยแหละค่ะเราถึงจะมีเก็บแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันนะต้องเก็บไว้ให้มันเป็น emergency fund หรือว่าเงินใช้ฉุกเฉินนั่นเองซึ่งอย่างน้อยเราควรมีประมาณหกเดือนถึงสิบสองเดือนเนาะพอเราเก็บได้อย่างเงี้ยทุกเดือนละถ้ามันยังเหลืออยู่คิดว่าเรายังเอาไปใช้แล้วมันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรกับชีวิตให้เราเพิ่มให้เก็บมากกว่านี้หน่อยเนาะอย่างหมื่นห้าก็เก็บ ห้าพัน ก็ได้ถ้าเกิดว่ายังพอใช้ในสิ่งที่จำเป็นได้อยู่เก็บให้มากไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้ในอนาคตบางคนก็บอกว่าเอ้ยจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช้ใช้ไปคิดผิดแล้วค่ะจริงๆอ่ะเขามีวิจัยออกมากันเยอะมากว่ามนุษย์เราเนี่ยจะอายุยืนกว่าปกติเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์มันดีมากเลยทำให้เราตายยากนั่นเองค่ะถ้าไม่ไปอุบัติเหตุหรืออะไรซะก่อนนะก็ไม่ได้แบบจะมาแบบเก็บแล้วไม่ได้ใช้เลยเราก็ยังแบ่งใช้อยู่ไงแต่ว่าเราก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้บ้างเนาะไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านไปเลยเรื่องที่สองก็คือเราต้องคิดได้แล้วว่าเราจะทำงานไปถึงเมื่อไหร่แล้วจะเกษียณตอนไหนการเกษียณเนี่ยคือการที่เราต้องมีเงินมากพอหรือว่ามีอิสรภาพทางการเงินแล้วเนาะซึ่งแต่ละคนน่ะจะบอกก่อนว่ามันแตกต่างกันว่าคุณจะใช้เงินเท่าไหร่เนาะบางคน ห้าพัน ต่อเดือนก็อยู่ได้ละถ้าคุณรู้ละว่าคุณจะใช้เงินต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องทำงานอะไรแล้วให้คุณคิดก่อนว่าคุณจะตายเมื่อไหร่เหมือนตลกเนาะไม่มีใครรู้หรอกว่าจะตายเมื่อไหร่แต่ให้คำนวณคร่าวๆไปก่อนเนาะอ่ะเฟิร์นก็ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างถ้าสมมติว่าคุณจะตายตอนอายุแปดสิบแล้วคุณน่ะก็ตั้งคำถามอีกว่าคุณจะเลิกทำงานตอนอายุเท่าไหร่ก็ยกตัวอย่างประมาณอายุสี่สิบเนาะสี่สิบจะเกษียณแล้วตายแปดสิบแล้วระหว่างสี่สิบถึงแปดสิบเนี่ยมันก็คือสี่สิบปีใช่ไหมคะฟังดูแล้วก็เหมือนจะเยอะนะถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณยี่สิบกว่าๆเนี่ยเราต้องสี่สิบมีเงินเป็นล้านเนี่ยแต่จริงๆทุกคนทำได้เชื่อดิแต่ความเป็นจริงก็คือพอแปดสิบแล้วถ้ามันไม่ตายจะทำยังไงใช่ไหมดังนั้นการที่เรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยข้อถัดไป ข้อที่สามก็คือเราต้องเก็บเงินอย่างมีกลยุทธ์หน่อยเนาะก็คือเอาเงินเราเนี่ยไปลงทุนด้วยไม่ใช่ว่าเก็บอยู่ในออมทรัพย์อย่างเดียวให้เงินมันเฟ้อไปทุกปีแล้วก็ขาดทุนทุกปีทุกปีเราก็ต้องเอาเงินเราเนี่ยไปลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนเนาะอย่างถ้าไม่ค่อยอยากจะศึกษาเรื่องหุ้นหรือเรื่องอะไรเยอะแยะให้เอาไปลงทุนในกองทุนรวมก็ได้มันได้ผลตอบแทนจริงๆประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งมันก็ได้ทุกปีทุกปีแล้วคิดดูว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันมหาศาลแค่ไหนถ้าคุณค่อยๆลงซื้อทุกเดือนเนาะ ห้าพัน ห้าพัน อะไรอย่างนี้รายได้มากขึ้นก็ซื้อมากขึ้นอันนี้เลยค่ะที่เป็นเรื่องที่เฟิร์นอยากจะมาบอกทุกคนมากที่เราอะรู้เรื่องนี้ช้าไปถ้าเฟิร์นรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ที่เรียนนะป่านนี้เราก็คงมีเงินเก็บมากกว่านี้แล้วค่ะเฟิร์นก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งจบมาแล้วก็เงินยังไม่ได้เยอะอะไรเนาะแต่ว่าตอนนี้มาศึกษาเรื่องเงินมากขึ้นก็รู้ว่ามันมีวิธีแบบนี้อยู่แล้วเราอะได้บทเรียนจากเรื่องนี้มาแล้วดังนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนแผนชีวิตใหม่แล้วก็ทำใหม่เนาะเพื่อให้เราเนี่ยได้เกษียณเร็วขึ้นแล้วก็ไปทำอะไรที่เรารักเราชอบจริงๆดังนั้นวิธีเนี้ยอยากให้ทุกคนได้รู้จริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กจบใหม่หรือว่าคนในรุ่นนี้รุ่นไหนก็รู้ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆว่าเราอ่ะควรมีอย่างน้อยอ่ะสามแผนที่เฟิร์นบอกสามบทเรียนที่เฟิร์นได้เนี่ยมันน่าจะช่วยคนได้หลายคนเลยเนาะอย่างน้อยๆหลักๆอ่ะเรื่องการเงินเราก็ควรจะรู้ว่าเราควรเก็บก่อนแล้วค่อยใช้แล้วเราก็ควรรู้ว่าเราอ่ะจะเกษียณแล้วใช้เงินเท่าไหร่เนาะแล้วหลังจากนั้นอย่างน้อยๆเลยก็คือควรรู้ว่าลงทุนที่ไหนบ้างที่มันไม่ใช่แค่ออมทรัพย์อะหรือถ้ากองทุนมันเสี่ยงไปอะก็ให้ไปลงในพันธบัตรหรือหุ้นกู้รัฐบาลหรืออะไรก็ได้ที่ความเสี่ยงต่ำหน่อยเพราะแต่ละกองทุนมันจะมีบอกอยู่เนาะว่าเสี่ยงเท่าไหร่แล้วความเสี่ยงได้เท่าไหร่ก็ยังดีกว่าที่ไม่รู้ค่ะแต่แน่นอนว่าทุกการลงทุนน่ะมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเราก็ประเมินตัวเองเนาะว่าเรารับได้แค่ไหนยิ่งอายุน้อยก็ยิ่งเสี่ยงได้มากแต่ยิ่งอายุเยอะก็เสี่ยงได้น้อยลงแต่ก็แน่นอนว่าคุณจะไม่เสียไปกว่าการที่คุณไม่รู้แน่นอนค่ะเพราะยิ่งรู้เยอะก็ยิ่งเสียน้อยแต่ยิ่งไม่รู้เจ๊งแน่นอนค่ะถ้าใครยังไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนเนาะแนะนำให้ไปดูช่อง Money Matter ได้เลยค่ะวันนี้ก็มาให้ประโยชน์เท่านี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมช่อง YouTube เฟิร์นน้อยนะคะกดติดตามตรงนี้ได้เลยสวัสดีค่ะ